สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตรงนี้ท้องถนนที่ย่างกุ้งนะครับ มีโต๊ะบริการโทรศัพท์นะครับ ยังเป็นยุคก่อนที่จะมีมือถือนะครับนี่ครับมาดูสายกัน ยังเป็นการสื่อสารแบบมีสายนะครับเนี่ยสายโทรศัพท์มาโยงแล้วก็มีสองขั้วนะครับ ผูกเข้ากับเนี่ยครับสายโทรศัพท์ที่ต่อขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ เปิดธุรกิจได้ตั้งโต๊ะบริการโทรศัพท์นะครับ ไปทั่วประเทศก็ ถึงแม้มีข้อจำกัดหลายอย่าง แต่ว่าคนพม่าเขาก็เก่งนะครับ พัฒนาธุรกิจขึ้นมาได้จากข้างถนนทั้งที่ ไม่มีพวกมือถืออะไรพวกนี้ครับ เพราะมือถือยังมีการใช้งานจำกัดอยู่ตอนนี้นะครับยังเป็นยุคก่อนมือถือ ก็ต้องโยงสายโทรศัพท์มานะครับ นี่ครับแล้วก็โยงมาตรงนี้ก็เปิดธุรกิจให้คนทั่วไปใช้โทรศัพท์ติดต่อกันได้ ก็เก่งครับมีฝีมือครับ นะฮะ รู้จักพลิกแพลงนะครับ